วันนี้ Mali Buu จะพามากินหม่าล่าทังกันนะคะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านหม่าล่าฮาลาลที่รสชาติคือเด็ดมาก ตามมาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านจิงหยวนหม่าล่าทังนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ในซอยรามคำแหง 53 นะคะ เพียงแค่ขับเข้ามาในซอยสังเกตป้ายแดงๆก่อนถึงมินิบิ๊กซีก็จะเจอร้านเลยค่ะ ที่นี่ก็จะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5ทุ่มครึ่ง ในส่วนของหม่าล่าทังนะคะ ก็จะเป็นหม่าล่าแบบชั่งขีดสำหรับผักกับลูกชิ้นนะคะ จะเริ่มที่ขีดละ 39 บาท ส่วนเนื้อสัตว์จะเริ่มขีดละ 45 บาท อันนี้ก็ตักมากจ่ายมาก ตักน้อยก็จ่ายน้อยนะคะ จะบอกว่าเชฟที่เขาไว้ตักของนะคะ จัดเป็นระเบียบแล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน ฉันก็จะหยิบลูกชิ้นแล้วก็ผักนะคะ ตามใจชอบเลย คืออยากกินอะไรก็ตักตามใจชอบได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขามีอาหารหลากหลายให้เลือก ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอยปู เนื้อสไลด์ เนื้อหมักคือตักได้ตามที่ใจอยากเลยค่ะ นี่ฉันตักได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอคิวไปจ่ายตังค์ นอกจากนี้ก็จะมีเมนูติ่มซำซาลาเปามีให้เลือกเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อยากกิน ในส่วนของน้ำซุปกับน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคนอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน แล้วก็พนักงานก็จะชั่งอาหารที่เราตักไว้ชั่งแบบให้เห็นต่อหน้าเลย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะทุกคนบวกแวต 7%แล้วที่นี่ก็จะฟรีเครื่องดื่มกับน้ำจิ้มนะคะ สามารถเติมได้ไม่อั้นนี่ค่ะทุกคนคิวของฉันได้แล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารรอไม่นานเลยหม่าล่าถ้วยใหญ่ ๆ เสิร์ฟร้อนๆกับน้ำจิ้มดั้งเดิมนะคะ จะบอกว่าน่า eat มากค่ะทุกคน แล้วก็จะเทน้ำจิ้มในซุปหม่าล่านะคะเพื่อเพิ่มอรรถรสลืมบอกไปค่ะทุกคนฉันเลือกเป็นซุปหม่าล่านมแบบเผ็ดมาก รสชาติก็จะมีความหอมๆนัวๆมันๆยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มงาดั้งเดิมนี่รสชาติคืออร่อยมาก ยิ่งช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวๆนะคะหม่าล่าคือตอบโจทย์สุดๆแกอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสไลด์ค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นปลา MK นะคะทุกคนโอ้โหฟินเวอร์ใดๆคือก่อนจะเข้าปากแต่ละคำต้องเป่าก่อนนะคะ ไม่งั้นลวกปากแน่นอนค่ะทุกคน นี่แกอันนี้ฉันสั่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นซาลาเปาลาวาไข่เค็มทอด แกดูสิลาวาแบบเยิ้มเลยอะซาลาเปาลาวาไข่เค็มทอดคือที่สุด texture กรอบๆนุ่มๆนะคะ รสชาติหวานมันว่าก็ว่านะคะหม่าล่าที่เนี่ยฉันให้อร่อยยืนจริงๆค่ะใครเคยมาลองกินที่นี่แล้วบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย ส่วนตัวให้มาก บรรยากาศร้านก็ดี พนักงานบริการก็เลิศอาหารก็อร่อยแวะมาลองกินกันได้นะคะ ที่จิงยวนหม่าล่าทางสำหรับวันนี้ก็บุยบุย